สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรามาเล่าข่าวพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ก็ ข่าวนี้เป็นข่าวดีนะคะ เพราะว่าพี่ลิซ่าเนี่ยจะมาแสดงในประเทศไทยที่เขาดาวจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็มา 100% นะคะ
แล้วพี่ลิซ่าเนี่ยมาแสดงเนี่ยในเนื่องโอกาสอะไร
เพราะว่าเขาดาวโอกาสขึ้นปีใหม่
อ๋อมาแสดงเขาดาว ขึ้นปีใหม่
อือฮึ
โอเค อืม สงสัยรอบนี้มาทีน่าจะแบบแห่กันไปดูแน่เลยที่ภูเก็ต
รู้ไหมว่าพี่ลิซ่าเขาอายุเท่าไหร่
อ่ารู้ แต่อาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นอายุพี่ลิซ่าเขาอายุ22หรือไม่ก็กำลังจะเข้า23หรืออาจจะเข้า23แล้วก็ได้ อืม
โห พี่ลิซ่านี่เก่งนะคะ ที่ไปฝึกที่เกาหลีตั้ง5 ปีนะคะ เพื่อจะไป กว่าจะเป็นนักแสดงนะคะ
ฝึกตั้ง5 ปีจากอะไรนะ YG Entertainment ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อก่อนผมเข้าใจผิดว่าพี่ลิซ่าเป็นลูกครึ่งนะครับ แต่ ไม่ใช่ เป็นพ่อบุญธรรมเขาอ่ะเป็น คนต่างชาตินะครับ ก็ทำให้เข้าใจผิดกัน
เป็นคนฝรั่ง
เพียนพี่ลิซ่าเขารู้ เอ้ยไม่ใช่ดิเพียนรู้ไหมว่าพี่ลิซ่าเนี่ยเขาพูดได้ตั้ง4 ภาษาเลยนะ แค่อายุ22เอง
มีภาษา ไทย อังกฤษ เกาหลี ญี่ปุ่น
ใช่แล้ว4 ภาษา เพียนรู้ด้วยแฮะ
เราจะถามทำไม
ผมที่พูดภาษาไทยไม่ได้เลย แฟนคลับพี่ลิซ่าผมรู้ว่า ต้องแบบ ว้าวแน่นอนเลย เพราะว่าพี่ลิซ่ามาแสดง ที่ไทย ใช่มาแสดงที่ประเทศไทย ใครที่สามารถดูได้ก็ไปดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกรี๊ดด้วย กรี๊ดให้กับพี่ลิซ่า
นะ
แล้วถ้าใครมีตังก็สามารถไปหาซื้อชุดพี่ลิซ่าได้เพื่อเป็นแฟนคลับตัวยง
แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างล่างใต้เมนต์นะคะ
เดือนหน้าประเทศไทยก็จะทำการเปิดประเทศแล้วให้ คนต่างประเทศเข้ามาอยู่ได้ พี่ลิซ่าจะแบบร้องเพลงเขาดาวปีใหม่รอบนี้ก็จะทำให้ ประเทศไทย จากหลังจากที่โควิดมันระบาดเราต้องล็อกดาวน์เพื่อไม่ให้คนนอกและทั้งคนในเข้าออก
ประเทศ
ก็ทำให้ ประเทศไทยกลับมามีชื่อเสียงและทำให้กลับมาของเศรษฐกิจให้ทำให้แบบเป็นอย่างดีก็จากเศรษฐกิจที่ตกต่ำจะกลายขึ้นมาเรื่อยๆก็กลายเป็นเศรษฐกิจที่
ยิ่งดี
ใช่แล้ว ส่วนวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ก็ทุกคนอย่าลืมไปติดตาม พี่ลิซ่าด้วย แล้วก็แสดงความยินดีกับให้แฟนคลับพี่ลิซ่าอย่าลืมกรี๊ดนะครับ
ก็ขอดาครั้งนี้นะคะ อย่าลืมใส่ชุดแบล็คพิงค์แต่ถ้าใครไม่มีใครที่แบบไม่รู้ว่าจะซื้อจากไหนนะคะ ก็เดี๋ยวดูข้างล่างคลิปได้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปวันนี้ก็ ขอ
ชอบตรง
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ
เยอะเลย
สวัสดีค่ะ